ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาไปดูกิจกรรมใหม่รวมถึงตู้กาชาอันใหม่ด้วยฮะแล้วก็มีตั๋วอยู่ 44 ใบเดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะครับว่าจะออกอะไรบ้างในตู้นี้นะฮะแล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับมีอะไรบ้างมีกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยเติบโตได้ด้วยนะ บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับในส่วนของ Bowling Chest ในฝันนะครับแล้วก็มีบิงโกนะครับแล้วก็มิวลี่คิทเช่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจ Ragnarok Origin นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดกันเลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะโอเคครับเรามาดูในส่วนของตู้กาชาก่อนเลยแล้วกันนะครับตู้กาชาเนี่ยครับก็อยู่จนถึงวันที่ 4 เดือน 5 นะครับหรือว่า 2 อาทิตย์นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถใช้เหรียญสีฟ้าที่เราสุ่มกาชาจากตู้ที่แล้วมาแลกแบบการันตีได้ด้วยนะครับผมในส่วนของตรงชุดนะครับก็จะบวก P damage นะครับ P reduction นะครับก็ป้องกันเนี่ยอย่างละ2นะครับแล้วก็ damage อย่างละ3นะครับแล้วก็วิ่งเร็ว 2 แล้วก็ total attribute นะครับได้ all status มา2นะครับแล้วก็เมื่อเรานะครับโดนโจมตีเป็นเวทมีโอกาส 2%ที่เราจะไม่สนใจ damage นั้นหรือว่าหลบหลีกได้นั่นเองนะครับผมส่วนหัวเนี่ยครับก็จะเป็นการสร้าง damage ต่อขนาดกลางแล้วก็รับ damage จากขนาดกลางเบาลงนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยเป็นขนาดกลางด้วยนะครับใครที่สนใจเอาอันนี้ไปตีผู้เล่นก็ได้เหมือนกันนะครับถัดมานะครับจะเป็นส่วนหลังนะครับ status เนี่ยก็จะเป็น Heal Effect นะครับบวก 5%แล้วก็ตีเร็ว 3%นะครับ Ignore ทั้ง PDef MDef นะครับอย่างละ 6%แล้วก็ All Attribute นะครับ2หน่วยนะ แล้วก็ส่วนหน้านะครับเวลาที่เราโจมตีมีโอกาสไล่ skill Increase Agility นะครับก็คือตีเร็วกับวิ่งเร็วนะครับจริงๆต้องบอกว่าสาย ADL นะครับอยากจะแนะนำไว้ควรที่จะต้องมีอันนี้นะครับที่ผมเล็งไว้นะครับผมเล่น Air s o b e เนี่ยผมก็สนใจอันนี้มากๆเลยนะเพราะว่าทั้งเจาะเกราะเวทแล้วก็เจาะเกราะกายภาพนะครับซึ่ง Air s o b e เนี่ยก็ใช้ในส่วนของตรงนี้เหมือนกันนะครับส่วนอื่นๆผมเฉยๆหมดเลยนะเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะผมมาสนใจตรงนี้นะครับแล้วก็มาในส่วน Festival Event นะครับกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือกิจกรรมมิลินะครับ Kitchen นั่นก็คือกิจกรรมที่เมื่อเรากินอาหารนะครับเราจะได้ของต่างๆที่ออกมานะครับเหมือนเป็นกาชานั่นแหละกินอาหารอันไหนเราจะมีสิทธิ์ลุ้นของในนี้นะครับอย่างแรกมีอะไรนะครับอย่างแรกเมื่อเรากินอันนี้แล้วนะครับมีโอกาสที่จะออกเฟืองทองนะครับผมอันที่2นะครับเมื่อเรากินอันนี้แล้วมีโอกาสที่จะออกการ์ด fragment การ์ด fragment ก็คืออันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ rarity นะครับแล้วก็ตรง reward ก็คืออันนี้นะครับอันนี้คือการ์ด fragment นะส่วนอันที่3นะครับจะเป็น binding stone นะครับก็คือ lock of mail นั่นเองนะครับส่วนอันที่4นะครับเมื่อกินแล้วมีโอกาสจะออก sunshine kiwi ก็คือไอที่สุ่ม status ของสัตว์ขี่นะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือมะละกอนั่นแหละแล้วก็ถัดไปนะครับเมื่อเรากินอันนี้แล้วนะครับเราจะได้สมุดสัตว์เลี้ยงเลเวล3ครับและอันสุดท้ายนะครับเมื่อเรากินแล้วนะครับเราจะได้ไทเทเนียมเลเวล3นะครับเป็น fragment chest นะครับก็ที่ เอ้าการ์ด drop <laughs> คาคลิปเลย โอ้ยตกใจหมดเลยโอเค เมื่อเรากินอันนี้แล้วนะครับ มีโอกาสออกไทเทเนียมเลเวล3เป็น fragment chest นะครับ ก็คือเหมือนเป็นเศษนะครับ เมื่อนำมาผสมกันแล้วเราจะได้ที่ reset เฟืองทองนะครับโอเคครับ ส่วนถัดไปนั่นก็คือบิงโกนะครับ ซึ่งบิงโกเนี่ยนะครับ เราจะต้องหาตัวเลขมานะครับ แล้วก็จับคู่กันนะครับ จริงๆแล้วเมื่อทำกิจกรรมนี้เนี่ย ยังไงทุกคนก็ต้องเต็มหน้ากระดานอยู่ดีนะครับ แล้วก็จะมีนะครับบิงโกที่เป็นอะไรเอ่ย จะไม่บอกเลขเราอันนี้เราต้องหากันเองนะครับ ก็แต่ละเซิร์ฟเวอร์จะไม่เหมือนกันนะครับ ใครที่ดูแล้วก็บอกกันได้นะ ผมอยู่พอนเทล่าเซิร์ฟ1นะครับ อันแรกผมไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นนะครับกล่องอาหารนะ แล้วก็เหรียญแมวนะครับ แล้วก็มี copper กล่องอันที่2นะครับจะเป็น Binding Stone นะซึ่งเป็น Lock of แมวแล้วก็อาหารเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กล่องที่3นะครับจะเป็นที่ย้ายตีบวกนะครับ แล้วก็กล่องเซนีเนาะ ส่วนอันที่4นะครับจะเป็นกล่องขนนกนะครับ ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นเลย อันนี้ของฟรีเลยเนาะ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่มด้วย แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเศษชิ้นส่วนการ์ดนะครับ แล้วก็ไม้บอสนะ กิจกรรมต่อมานะครับต้องบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ สมบัติล้ำค่า Bowling Chest ในฝันครับคุณผู้ชม กิจกรรมนี้นะครับจะเป็นการที่เราจะต้องใช้เหรียญอันนี้นะครับ ซึ่งนำมาสุ่มกล่องอันนี้ แล้วทุกครั้งที่เราสุ่มนะครับ มีโอกาสที่จะออกเหรียญทองตรงนี้ด้วยนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับมีแฟชั่นนะครับผม ในกล่องอันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีแฟชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีตาอัพ emblem นะครับ มีไม้ผี มีหินกันรถนะครับ มีใบสุ่มสัตว์นะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Elite Ilunium นะครับ มีค้อนย้ายออฟเนาะ แล้วก็มีแชทนะครับ แล้วก็มีกรอบรูปนะครับ อ๋อ ใช้ได้แค่ 15 วันนะคุยเซอร์นะครับ มีขนนกนะครับ มีสุ่มเฟือง มี Elite Oridicon นะครับ ก็ตามนี้อย่างที่บอกเลยเพื่อนๆก็สามารถมากดดูกันได้ ทีนี้นะครับในส่วนของเหรียญทองที่เราสุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีมอไซค์เพิ่มเข้ามา มีชุดเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มี emblem สีม่วง มีตัวกาชานะครับผมเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีที่สุ่มเฟืองมีโอกาสเฟืองทองด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆ และทุกครั้งที่เราสุ่มนะคุณผู้ชมนะครับ เราจะได้ voucher มา แล้วก็สามารถนำมาแลกตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลย ในส่วนของตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าสายฟรีนะครับ หรือว่าสายที่ไม่ได้เติมเลยนะครับ กิจกรรมนี้จะอยู่ทั้งหมดนะครับ2 อาทิตย์นะครับ ซึ่งนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้เหรียญอันนี้มาฟรีๆนะครับ ในวันหนึ่งเราจะได้ทั้งหมด 10 เหรียญนะครับ เราแค่ทำค่า activity นะครับ ให้ลูกไฟครบ 100 หน่วยนะครับ เราก็ได้มาแล้วต่อวันนะครับ 10 เหรียญ 14 วันเราก็ได้ 140 เหรียญนะครับ รวมเป็น 140 voucher รวมกับในหน้า RO Shop ที่เราสามารถซื้อเหรียญอันนี้แบบเป็นเพชรได้นะครับ ทั้งหมด 35 อันก็รวมๆแล้ว 175 voucher ในการที่เราจะสามารถนำมาแลกของได้ ที่เหลือเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้ของอันไหนที่มันเกิน 175 voucher นะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องเติมเพิ่มนะก็ประมาณนี้อันนี้ผมก็คำนวณมาให้แล้วนะครับใจจริงก็อยากได้มอไซค์มากๆเลยนะเพราะว่ามันเท่มากๆเลยแต่ว่าต้องใช้ทั้ง300ตั๋วเลยตอนนี้ก็ไม่มีงบด้วยเฮ้ยก็ได้แต่เห็นคนในเซิร์ฟขี่นะครับก็สวยมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมทีนี้ที่ผมเล็งไว้นะครับผมว่าจะซื้อ title นะครับหรือว่า emblem นั่นแหละเอามาอัพหน้าชื่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกกันเองได้เลยนะครับไม่อยากจะแนะนำอะไรมากเนาะก็แล้วแต่คนจะเลือกเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับ Who is MVP นะครับในกิจกรรมนี้นะครับจะเพิ่มอัตราการนะครับที่เราจะได้รับของรางวัลหรือว่าการเข้าร่วมนะครับตี MVP นะครับจาก 5 ครั้งเป็น 7 ครั้งนะครับแล้วก็ลดระยะเวลานะครับที่บอสเกิดจาก 2 ชั่วโมงเป็น 1 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ทุกครั้งที่เราตีบอสหรือว่าแจมบอสนะครับเราจะได้กล่อง MVP นะครับ Extra Gift มานะครับซึ่งจะสามารถเปิดแล้วก็มีสิทธิ์สุ่มของในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีเวนต์สุดท้ายนะครับเป็นอีเวนต์ Special Offer หรือว่าของลดราคานั่นเองนะครับผมแต่ละแพ็คเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลย แต่ว่าที่อยากจะแนะนำนะครับแต่ละแพ็คที่มันมีเฟืองทองนะครับอยากจะแนะนำให้ผู้เล่นนะครับมาซื้อหลังตอนที่เป็น high class หรือว่าเลเวล70 ขึ้นไปนะครับเราจะได้นะครับมี option ของ high class นั่นเองถ้าซื้อก่อน high class เราจะไม่มี option ของ high class นะแล้วก็นะครับแพ็ค100 ดอลลาร์นะครับมีกล่องประดับ2รูด้วยครับคุณผู้ชมใครที่มีงบนะครับสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าอย่างคุ้มค่ามากๆนะเพราะว่าเราไม่ต้องไปนั่งรุ้นนะครับประดับ2รูจากบอสด้วยนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มมากอ่ะใครที่มีงบก็จัดกันได้เลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันมีเฟืองทองในนี้ด้วยนะครับใครที่จะซื้อนะครับต้องบอกเลยว่าต้องซื้อหลังเป็น high class นะถึงจะคุ้มค่ากว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยนะครับไหนๆก็อธิบายครบแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นตู้นี้กันเลย ไปครับ เฮ้ยสีทองออกเลยตั้งแต่10 โลแรก เป็น โอ้โห โอ้โหออกมาเป็นส่วนหน้าคุณผู้ชมคือผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้เล่นสายตีเร็วโอ้ my god เอาไปไม่เป็นไรเหลืออีก34อันนะครับ34โลไปครับ มา สีทอง โอ้สีม่วงครับอันนี้ผมกด skip เลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าย่อยแล้วได้เหรียญทองได้อยู่เนาะไปครับอีก10โลไป สีทองมา โอ้โหสีม่วงอีกแล้ว เกลือจัด เกลือจัดจัด ไปอีก10โล มา สีทองมาดี มาส่วนหลัง โอ้โหส่วนหัวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไปตีคนได้อยู่นะครับตี medium size แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆดีกว่าอันเก่าแหละเพราะว่า monster ขนาดกลางมันมีเยอะนะครับ รวมถึงคนก็เป็นขนาดกลางด้วยนะแต่อยากได้ส่วนหลังอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับเหลืออีก4โลไป ไปแบบ skip เฮ้อ อีก3ใบนะครับ3ทีก็เสียวได้ ปึ๊บ สีม่วงเจ็บจี๊ด มาอีก ถอยไป เฮ้ยสีทองมาเอาว่าส่วนหลังส่วนหลังส่วนหลังส่วนโอ้โหชุด ก็ยังดีแต่ชุดที่มีมันดีกว่าไงเพื่อน <laughs> ชุดที่มีมันดีกว่า ไม่อยากได้ชุดสงกรานต์บวก damage 3.5 เอาไปอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งมาส่วนหลังมาโอ้โห เฮ้ยแต่ก็ไม่เกลือก็ได้กาชาแหม3อันใน44โลนะขาดอันเดียวที่ต้องการพระเจ้า <laughs> เอามา ดูใน Special Offer เดี๋ยวเราจะเปิดกูเม่นะครับโปริงนั่นเองนะครับมา10อันนะครับ ไป อ๋อมัน spoil เรามาเลยว่ะ spoil เรามาเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อเปิดแล้วเราจะได้กูเม่ voucher นำไปแลกของนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับค่อยแลกตอนใกล้ๆวันหมดกิจกรรมนะครับถ้าหากว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง 4M Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มจากช่อง 4M Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ